สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะที่เราเดินทาง เราเข้ามาสู่ Arkansas แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ Ozark National Park National Park ที่มีชื่อเสียงของ Arkansas เราเลือกที่จะไป Witts Springs ซึ่งเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นและมีธรรมชาติอยู่มากมาย มีกิจกรรมมากมายให้เราได้ใช้ได้เล่น Witts Springs เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในการ hiking camping คายัก การขี่รถ เอ ที วี เข้าป่า เราเลือกที่จะมาที่นี่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แสนจะเงียบ และเรามาอยู่ในลักษณะของ Boondocking Boondocking Camp เป็นการให้บริการหรือการเข้ามาพักในสถานที่ที่ได้รับอนุญาตให้สามารถตั้งแคมป์ได้ ค้างคืนได้ แต่จะเป็นสถานที่ที่ไม่มีการให้บริการใดๆทั้งสิ้น ไม่มีน้ำให้ ไม่มีไฟ ไม่มีห้องน้ำ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องพร้อมที่จะมาอยู่ในที่แบบนี้ เราชอบค่ะ หนึ่งละสะดวกสบายสำหรับเราประหยัดไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียม และสิ่งที่เราชอบที่สุดคือความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหาร เรื่องของน้ำ เรื่องของไฟ และเรื่องของห้องน้ำ ห้องส้วม เราจะต้องเตรียมมาให้พร้อม เราจะต้องไม่หวังว่าเราจะอาบน้ำในลำธาร เพราะไม่มีใครรู้ว่าลำธารเหล่านี้สะอาดแค่ไหน และยังมีพวกของสัตว์ในน้ำ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถ้าหากเกิดเข้าปากเรา หรือเราแพ้ในการอาบน้ำกับธรรมชาติ ก็เป็นไปได้ วันที่เรามาถึงนี้เราขับรถเข้าไปจนสุดทาง ลูกรังนี้เมื่อสุดทางเราก็วนรถกลับและก็สังเกตดูด้านข้างทาง ซึ่งชายป่าจะเป็นลำน้ำ ถ้าหากด้านข้างทางมีทางเล็กๆที่จะเข้าไปทำแคมปิ้งได้ เราก็จะเข้าไปแวะดูก่อนว่าตรงไหนที่เหมาะสม มีประมาณ สามสี่ แห่งมีทั้งที่เล็ก และตรงนี้แหละที่เหมาะที่สุด เพราะนอกจากลำน้ำจะค่อนข้างกว้างแล้ว สถานที่แคมป์ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากทีเดียว ไม่มีผู้อื่นอยู่การแคมปิ้งแบบ boondocking นี้ นิยมที่จะพักกันตามลำพัง หากมีคนอื่นพักอยู่ในแคมป์เดียวกันด้วย จะเป็นเรื่องที่ไม่สะดวก และบรรดาชาวแคมปิ้งลักษณะนี้ก็จะไม่ชอบด้วย เท่าที่เราได้เห็นมักจะเป็นการมากันทั้งครอบครัวใหญ่ๆ มีลูกมีหลานคุณพ่อคุณแม่ และรวมทั้งบรรดาสัตว์เลี้ยงก็จะนำมาด้วยกัน เมื่อติดตั้งแคมป์เรียบร้อย เราก็ทำการ ผิงไฟอ้อก่อนอื่นก็ไปปรุงอาหารก่อน เหนื่อยมาทั้งวัน หาของกินก่อนแล้วทำง่ายๆค่ะ ต้มไข่ต้มสองใบ แล้วก็มีผักสลัด แล้วมีตู้เย็นใส่มาด้วย เพราะฉะนั้นในวันแรกๆนี้เราจะไม่เดือดร้อนเรื่องของบรรดาของสด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไข่ นมเนย และรวมทั้งผักต่างๆด้วย เป็นเรื่องสะดวกสำหรับเรา แต่เราก็กินง่ายๆ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จก็อาบน้ำ และเราก็ทำการจุดไฟในเตา การจุดไฟที่นี่จะต้องมีที่จุดที่เป็นทางการอย่างนี้ ไม่สามารถจะไปเที่ยวจุดตามป่าได้ และทุกคนก็รู้โดยกฎระเบียบนี้ว่าเราจะต้องทำอย่างไร เมื่อเราจุดไฟเสร็จ เมื่อเราจะเข้านอน เราจะต้องดับไฟ และเราโชคดีวันนี้ที่แวะเข้ามา เจอคนเก่าที่เคยแวะเข้ามากองฟืนทิ้งไว้ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ไปมาหลายที่แล้ว เวลาที่จะกลับหากมีฟืนเหลือ ทุกคนก็มักจะทิ้งไว้เพื่อให้คนที่มาทีหลังได้ใช้ต่อไป ใจดีและน่ารักกันทุกคน ลำน้ำต่างๆไม่ว่าจะสายสายลำน้ำเล็กหรือลำน้ำใหญ่ ถ้าเป็นแบบนี้ที่นี่เรียกกันว่าครีกไม่เรียกว่าแม่น้ำหรือลำน้ำสักเท่าไหร่ ทุกที่ในน้ำจะเป็นสีเขียวสดใส นี่คือความมหัศจรรย์ของลำน้ำใน Arkansas แห่งนี้ ถึงน้ำจะไม่ลึกและลำน้ำไม่กว้างนัก แต่เราก็มีความสุขและเราเลือกทำเลได้อย่างถูกต้องที่สุด ตรงนี้ถือว่ากว้างพอสมควร แค่ได้นั่งมองลำน้ำเราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้ว แต่การขึ้นลงเพื่อลงไปในริมน้ำค่อนข้างลำบากสักหน่อยจะต้องปีนลงไป ซึ่งเป็นเหมือนกับหน้าผาเล็กๆ ที่เราไม่สามารถจะเดินลงไปได้ง่ายนัก อาจจะต้องเดินอ้อมเข้าไปในป่าสักนิด แต่ถ้าหากจะลงตรงไปเลยนั่นค่ะ เราจะต้องปีนลงมาแบบนั้น และในช่วงนี้เองดอกไม้ต่างๆพากันออกดอกงดงามมาก เพราะเป็นต้นฤดูใบไม้ผลิของที่นี่ ดอกหญ้าในป่าไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีขาวสีแดง พากันออกดอกเล็กๆสวยงามสะพรั่ง นี่ก็เหมือนกันดอกเหมือนดอกกล้วยไม้บ้านเรา เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดอยู่ในดิน และก็จะกลับมาพร้อมๆกันเพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิของที่นี่ และในเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็พากันเพื่อไปเดิน เรียกว่า hiking หรือ walking ก็ได้ จะเดินเข้าไปตามป่าเราเลาะไปตามลำน้ำก่อน ดูสิ ลำน้ำมีเหมือนน้ำตก สวยงามยิ่งนักเมื่อเราเดินมาได้ ไอ้นี้เรียกว่าอะไรลืมไปแล้ว คุณลุงบอกว่าคนที่นี่เขาก็ชอบทำสัญลักษณ์แบบนี้ ฉันก็เลยลองเอาก้อนหินมาซ้อนๆกัน แล้วก็ตั้งไว้ดูสวยงามแบบนี้ จากนั้นเราก็เลียบลำน้ำไป แต่ใบบางช่วงเราไม่สามารถจะเดินได้ เราก็ต้องเดินวกกลับขึ้นไปในป่า เราเลาะไปตามป่าเรื่อยๆ ป่าที่นี่เป็นธรรมชาติมากถึงจะมองโปร่งๆแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ใบไม้เพิ่งเริ่มจะผลิดอกออกใบกัน ใบไม้จึงไม่เยอะนัก ทำให้มองดูป่าค่อนข้างที่จะโล่ง สิ่งที่เราได้พบก็เนี่ยแหละ ดอกไม้แปลกตาหลายชนิด และก็บรรดาต้นไม้ใหญ่เล็กๆ ไม่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กที่โค่นตายลงมา ไม่มีผู้คนมาตัดและปล่อยให้อยู่อย่างนั้น ดูต้นสนต้นใหญ่นี่สิ สวยงามจังเลยเดินมาได้ไม่นานก็พบโครงกระดูกหัวและบรรดาโครงกระดูกของกวาง คุณลุงบอกว่ามันคือกวางตัวเมีย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมานอนตายอยู่ตรงนี้เราพากันเดินจนทะลุออกมาที่ถนนอีกด้านหนึ่ง จากนั้นคุณลุงก็บอกว่าเราลองเดินไปขึ้นฝั่งตรงข้าม ซึ่งฝั่งตรงข้ามมันคือการไต่ขึ้นไปยังภูเขา เรามองหาเทรล เทรลคือเส้นทางเดินที่มีการจัดไว้ให้เพื่อให้สะดวกในการเดิน เส้นทางเทรลนี้จะเดินจากที่ต่ำและสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มีร่องรอยของการใช้รถ เอ ที วี เข้ามาขับขี่ในนี้ เพราะที่นี่อนุญาตให้ขี่รถ เอ ที วี หรือขี่ม้าเรียกว่า Ride back, เอ่อ horseback riding นั่นเอง เอ ที วี riding นั่นเอง นั่นคือส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ป่าแห่งนี้ แต่ในวันที่เรามายังไม่ถึงช่วงการพักผ่อนของคนทั่วๆไป ป่าจึงเงียบสงบและมีเพียงเราสองคนที่พากันเดินขึ้นมาจนเกือบถึงยอดเขาทีเดียว ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายาย มาท่องเที่ยวแคมปิ้งแบบราคาถูกๆและพบกับความเป็นธรรมชาติอย่างใกล้ชิด หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปที่เราเดินทางและทำการ ตั้งแคมป์อยู่ในป่าแห่งนี้ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี แล้วเราเจอกันใหม่ โชคดีมีชัยค่ะ